สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ มีทั้งหมด 40 ไร่ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็จะมีคลองส่งน้ำอยู่ด้านหน้า นะครับ ติดอยู่กับคอนกรีตนั่นแหละครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นการจัดล็อกขายนะครับ ทำไว้ทั้งหมด9 แปลงด้วยกัน นะครับ9แปลงด้วยกัน ก็เริ่มต้นอยู่ที่ ไร่ละ 750,000 บาท เรื่องราคานั้นเดี๋ยวมาต่อรองกันเอานะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ เราก็จะเห็นวิวเขาเนาะส่วนด้านนี้จะเห็นวิวเขาแต่ตอนนี้ แดดมันสะท้อนนะครับ มันเลยออกจะดูเป็นสลัวสลัวไปนิดนึงนะครับ พื้นที่เป็นทุ่งนาเดิมนะครับ ได้มีการปรับปรุงพื้นที่ด้วยการถมดินเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเพียงแต่เรามาดูพื้นที่แล้วก็เลือกแปลงเอานะครับ ว่าเราจะเอาแปลงไหน นะครับ มีตั้งแต่3ไร่นะครับ4ไร่5ไร่นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านท้ายของแปลงนะครับ มีทั้งหมด40ไร่นะครับทำอยู่9แปลงด้วยกันนะครับ พื้นที่นี้ก็เดินทางสะดวกสบายนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตวิ่งออกไป เส้นหลังวัดเขาเพิ่มนะครับ ห่างจากถนนเส้น แก่งคอยบ้านนานะครับ ประมาณสัก4 กิโลน่าจะได้นะครับ จากแปลงไปเนาะไปถึงเส้นแก่งคอยบ้านนาก็เลยวัดเขาเพิ่มไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะวิ่งไป ได้หลายทางเนาะเส้นนี้ได้หลายทางเลย วิ่งออกไปก็จะไปทางวิหารแดงนะครับใบหินกองนะครับ หรือว่าวิ่งออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ จะไปเส้นแก่งคอยบ้านนาก็ได้นะครับ วิ่งไป ตรงเส้นวัดบ้านไร่เนาะไปปั๊มปตท.หนองเขี้ยมนั่นแหละครับ วิ่งออกไปประมาณสัก 4-5 กิโลเหมือนกันนะครับ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเข้ามาหาแปลงเนาะ เรื่องน้ำเรื่องไฟก็อยู่หน้าแปลงนะครับ สะดวกสบายทุกอย่างนะ แต่ทีนี้อยู่ที่ว่าเรามาดูแล้วเราเลือกว่าเราจะเอาแปลงไหนเท่านั้นเองเรื่องราคานั้น เดี๋ยวได้ต่อรองกับเจ้าของที่ดินนะครับ ไม่ต้องต่อกับผมนะครับ เดี๋ยวให้ไปต่อรองกับเจ้าของที่ดินเลยนะครับ คือพี่สาวผมเองเนาะได้มาซื้อที่เพื่อทำจัดล็อกจัดแปลงขายเอาไว้นะครับ พื้นที่เราก็ดูง่ายๆนะครับ มีความทำความสะอาดคือได้เอารถไถดัน ถมดินเอาไว้ ทั้งแปลงอยู่แล้วนะครับ มีถนน ทำเป็นถนนเข้าไปนะครับ มีความกว้างก็สะดวกสบายนะครับ กับถนนหนทางเข้าไปด้านในนะครับ ท่านใดชอบแปลงไหนล็อกไหนก็มาดูได้นะครับ ครับตัวนี้ผมมายืนอยู่ด้านหน้า ของแปลงที่เป็นคอนกรีตนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับแต่มันรกหน่อยน้องเนาะ อาจจะดูรกนิดนึง นะครับเรามองเข้าไปนี้ก็จะมองเห็นทาง แปลงเลยนะครับเป็นพื้นที่ของแปลงเรานะครับ ที่ดินสวยนะครับมีวิวเขาให้เห็นอยู่ชัดเจนนะครับตอนนี้ก็คือวิวเขาอาจจะดู สลัวนิดนึงนะครับแสงมันสะท้อนนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ไปเส้นวิ่งไปตามคอนกรีตนี่ก็เส้นที่ผมว่านะครับวัดเขาเพิ่มเนาะไป4 กิโลก็ถึงเส้นเกี่ยวไฟบ้านนา นี่ครับคือถนน อยู่ในของเขา8 เมตรนะครับถนนกว้างเข้าไป เลือกได้เลยครับจะเอาแปลงไหนเริ่มต้นอยู่ที่ไร่ละ750,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับ เรื่องราคาไม่ใช่ปัญหาชอบแปลงไหน ราคาต่อรองกับเจ้าของที่ดินได้เลยนะครับ โทรมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ 0890863989 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันแปลงต่อๆไปสวัสดีครับ